สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Macbook Pro นะคะ ตัวนี้เป็น Pro เอ สองสองห้าหนึ่ง นะคะก็คุณลูกค้าเข้ามาในอาการหน้าจอนะคะร้าวใน ก็นี้ทางช่างบัวได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้จะเป็นหน้าจอตัวใหม่ของ part นี้นะคะ ก็อันนี้ สำหรับจอเก่านะคะ ก็จะมีอาการจอร้าวในนะคะ อยู่ตรงนี้ นะคะ แทบแทบไม่เห็นเลย แต่ว่าร้าวร้าวตรงใกล้ๆกับตรงส่วนของ panel นะคะ ก็คือทำให้ตัวจอนะคะ ไม่สามารถขึ้นภาพได้ ส่วนใหญ่จะมาก็มักจะเกิดจากการที่กดทับนะคะ หรือว่ามีการกระแทกจนมันร้าวนะคะ ก็จากรอยก็คือเล็กน้อยมากนะคะ แต่แต่มากพอให้จอดับไปเลยทั้งทั้งจอนะคะ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ จอเสียสามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางช่างนะคะ ซ่อมแล้วก็แก้ไขได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ทางช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ